เหมือนจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือภาคกลาง ก็เลย
วันนี้นะครับผมก็ได้เกียรตินะครับจากท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีกระทรวงว่าการยุติธรรม
เพราะเราต้อง ไปเขียนกฎหมายพืชกระท่อมตามจากที่เราปลดล็อกแล้ว
ได้มากับท่านที่สุราษฎร์ธานี เพื่อมาประกาศให้ชัดเจนว่ากระท่อม
แต่ผมก็จะเขียนตามที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ว่า
ปลดล็อก กระท่อมถูกกฎหมาย กระท่อมไม่อยู่ภายใต้ยาเสพติดประเภท
ปลูกเสรีขายเสรีกินเสรี
5 คำถามง่ายๆเลยครับพรุ่งนี้ทุกคนปลูกกระท่อมได้ขายกระท่อมได้
นะครับ แต่อย่าเอาไปผสมยาเสพติดให้มันเป็นสูตรพิเศษพิสดารสมหวัง
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรท่านสมศักดิ์นะครับได้มีนโยบาย
นะครับท่านทำได้ทั้งหมดเลย
ให้คนที่ติดคุกมากกว่า1,000 กว่าคน
แต่ถ้าจะเอาไปทำเป็นยาที่ขาย
เรื่องกระท่อม
ท่านก็ไปหากระทรวงสาธารณสุขนะครับ
นะครับได้อภัยโทษหมดเลย นะครับ
อาหารและยาเพื่อดำเนินการ
พ่อแม่ ก็จะได้กลับไปเจอลูกนะครับ
เราเสรีแล้ว
ถ้าใครมีคำถามเรื่องกระท่อมนะครับติดตามผมทั้งวันวันนี้นะผมอยู่กับท่านทั้งวัน
และวันนี้ก็เป็นครั้งที่ 3ที่ผมมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาบอกกับพี่น้องพรุ่งนี้เสรีแล้ว
เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดนะครับให้ฟังจากท่านอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ
วันนี้ ผมดีใจ ไม่แพ้กับ พี่น้อง ชาว บ้านนาสารอำเภอนาสารอำเภอบ้านนาสารน้ำพุ และพี่น้องชาวจังหวัดภาคใต้ ซึ่ง วันพรุ่งนี้เราจะ ได้กระท่อมเสรี เป็นความดีใจและเป็นความภาคภูมิใจร่วมกัน ที่เราได้ร่วมทำงานหนักกันมาตลอด ผมดู จากการทำงานเนี่ยผมมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี3 ครั้ง หลังจากที่เราได้เริ่ม ว่าเราจะทำกระท่อมเสรี จำได้ว่าวันที่ 20 มกราคม 2563 มาเยี่ยมพี่น้อง ที่ตำบลน้ำพุ แห่งนี้ มาพูดคุยทำความเข้าใจ จากการที่ ท่านกำนันสงครามโพธิ์ทองเนี่ยไปประชุม กับปปส.ที่จังหวัดสตูลปี 2559 ตอนนั้นก็ได้เสนอ ขอให้ ตำบลน้ำพุ เป็น ตัวแบบของการอนุรักษ์ การศึกษาวิจัย ว่าพืชกระท่อมมีประโยชน์ ซึ่งกฎหมายก็เปิดโอกาสให้ทำได้ในขณะนั้น กฎหมาย ยาเสพติดให้โทษปี 22 นะต้นแบบนะ แล้วก็มีการแก้ไขมาเป็นครั้งที่ 8 ครั้งสุดท้าย เป็นเรื่องกระท่อมของเราเนี่ย ก็เปิดโอกาสมาตรา 58/1/2 เนี่ยให้สามารถปลูกเพื่อวิจัย และทำการศึกษาต่างๆเหล่านั้นได้ก็เป็น ต้นแบบถ้าจะบอกว่า ผมเป็นบิดาแห่ง กระท่อมไทยแลนด์เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นท่านกำนันสงครามมากกว่านะครับ ที่เป็น ผู้คนที่ ได้ทุ่มเทนะครับผมขอชื่นชมยินดี และผมก็จำได้ว่าเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ นะครับ ผมมาที่โรงแรมไดมอนด์ แล้วมาพูดคุยกันผู้คน ตอนนั้นโควิดยังไม่แรงนะประมาณสัก600 กว่าคนมาพูดคุยกันว่าเราจะปลูกกระท่อมอะไรดีอะไรดี เพราะเราเป็นห่วงใยเรื่องของ การ ทำให้พืชกระท่อมเนี่ยเป็นเศรษฐกิจ ถ้าปลูกกันเยอะๆผมก็มีความคิดว่าราคามันจะตก